สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ FC kik boy ให้โชควันนี้ เราอยู่กันที่วัดมงคลรัตน์นะคะ คลองลำลูกกา 12 วันนี้นะจะพา kik boy ให้โชคนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมา กราบขอพร พระอนันต์ทรัพย์นะคะ เพื่อเพิ่มทรัพย์เพิ่มโชคลาภกันนะคะทุกคน และก็จะมาจุดธูป เดี๋ยว รอรับชม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
อะไรลอลิง
ก่อนอื่นเลยตรงนี้นะคะ ก็จะมา
สีก็สีมันศรีสะเกษ
เขียนชื่อแล้วก็เพื่อไปผูกกับท่านท้าวเวสนะคะ แล้วก็เราจะทำการขอโชคขอลาภกัน แล้วก็ ตรงนี้เลยนะคะทุกคน ได้ทำการจุดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะงวดนี้ ซึ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงท้าวทรัพย์อนันต์นะคะทุกคน เพื่อให้ท่านเมตตาให้โชคให้ลาภเรางวดนี้นะคะ ก็โปรดตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน สำหรับคนที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะคะ ระหว่างรอนะคะ ก็จะระหว่างรอเลขไหม้จนกว่าจะหมดก็ เดี๋ยวเราจะมากราบหลวงพ่อนิมิตใหม่กันนะคะ ก็มาแล้วนะเลขแรกนะทุกคนดูเอานะคะ ก็จะเป็นเลข 9 นะทุกคน เลขที่สองก็มาแล้วนะ เป็น 3 นะคะ 3 ก็ใกล้ไหม้นะคะ เลขสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น น่าจะเป็นกลมๆ ออกมา น่าจะเป็น 0 นะทุกคน
ทำไมมันแฉะ มันนิ่ม
930 หรือ 980 นะคะทุกคน
ก็เลขออกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เป็น 930 นะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณค่ะ